ก็มีเป้าหมายที่จะเขียนแผนการสอน สามารถที่เชื่อมโยงการทำคลิปการสอนส่งขอวิทย์ท่านละ ห้าร้อย บาทนะครับจำนวน หกสิบ คน
ได้ก็คือห้วง ตุลาหกห้าที่ผ่านมาแล้วใช่ไหมคะที่เริ่มมีโครงการที่สปทจัดสรรงบประมาณมานะคะในการที่จะรู้รู้ว่าเป็นการ ทำแผนการสอนใช่ไหมคะแผนการจัดการเรียนรู้ขับเคลื่อนนโยบายประเด็นโน้นประเด็นนี้นะคะก็ว่ากันไป แล้วคุณครูก็จะดูว่าเอ๊ะผอจะมอบหมายใครหรือว่างานนี้จะจะมีเรื่องของระบบแรนดอมใช่ไหมคะแรนดอมคณะกรรมการที่จะทำการประเมินด้านที่หนึ่งด้านที่สองนะคะหรือด้านที่สามก็แล้วแต่ปกติก็อ้าอ่านควบกล้ำ <laughs> พอเราจะนำเข้าสู่บทเรียนยังไงก็ปกติก็มาถึงก็อ้าเปิดหนังสือมีสิ่งต่างๆใหม่ๆที่ต้องเรียนรู้แล้วก็ อ้าวตายแล้วมาตอนนี้ไม่ได้ไปดูเอ่อ
เพราะว่ามันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราคุยเป็นเป็นเป็นคนธรรมชาตินะครับผอ.ผู้จำปาอยู่โรงเรียนเนี่ย
ได้ตังค์คือเรามี ความสุข ผมมีความสุขได้อ้าปาก
นี่เรากำลังคุยกัน แต่เด็กต้องมีความรู้ แล้วสิ่งที่เขียนมาสัมพันธ์กับสิ่งที่ครูสอนไหม นักเรียนฟังนะครับ หลังจากที่เขียนแล้วเดี๋ยวเราจะให้เราแล้วเราเล่าแต่ละกลุ่มเนี่ยเหมือนกันไหม สอนเรื่องอะไรนะครับผมให้เวลาสิบนาที
ยิ้มด้วยยิ้มด้วยนะ ซูมซูมซูม โอเค วิดีโอเนี่ย
คือขั้นนำเรียกว่าก่อนสอน ก่อนที่จะนำคือการพูด สิ่งที่เขาเล่ามามีอะไรที่